สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้บน มาล่าง เก้าสี่ งวดหนึ่งกันยาที่ผ่านมานะครับ ตามต่อ ตัวนี้นะครับจะมาบนหรือมาล่างอีกนะครับ วันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะครับ ก่อนชมสูตรนะครับและพบกันหลังหวยออกโปรดได้มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคุณครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณครับ ครับคุณครับก็ผ่านไปนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณครับเลขวิ่งของเรานะครับก็อย่างนี้เลยนะครับมันสับบนสับล่างนะครับก็งวดที่แล้วก็แปดนะครับมาทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านไปนะครับหยกๆนี้นะครับก็คือเก้าก็มาล่างอย่างเดียวนะครับ ชุดอาจารย์ไม่ทราบว่านะครับท่าน ตัดบนตัดล่างหรือเปล่านะครับอาจารย์ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะสรุปผิดนะครับคุณครับก็แบบนี้เลยนะครับ สูตรที่ถูกนะครับก็ไม่เอามาลงนะครับยังขาดอีกสูตรหนึ่งนะครับก็เพราะมันเยอะจัดนะครับอาจารย์ก็บอกแล้วครับหวั่นใจมากนะครับเพราะเลขทุกชุดทุกแนวนะครับคุณครับมันก็เป็นเลขที่สัญจรนะครับอาจารย์ก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะนะครับอาจารย์ ตั้งใจอยู่แล้วว่าเลขมันเบิ้ลแน่นะครับก็เบิ้ลแล้วก็ยังลงไปนะครับสี่สี่หนึ่งแล้วทำไมไม่เอาไปหกวิ่งทั้งทั้งที่หกมาจากสูตรไหนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ชมเลยนะครับคุณครับถ้าหากมันยังเดินต่อนะครับเราก็มาปักหลักดูนะครับแล้วก็พร้อมคู่ออกคู่งวดที่แล้วที่เราได้เจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งเจ็ดอะไรเนี่ยนะครับเลขมันไหลมายังไงนะครับสำหรับเลขวิ่งก็จะได้เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับบางท่านก็ตัดถูกนะครับเก้านะครับก็เก้าของเรานะครับมันก็มาตาม สูตรที่เราให้เห็นอยู่แล้วนะครับมันวิ่งตั้งแต่ต้นปีมายังไม่พลาดนะครับก็มันสะดุดแล้วนะครับก็หมดแล้วนะครับก็คืองวดที่สิบแล้วนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นสูตรตัวนี้กันใหม่นะครับว่าเราจะตามต่อกันยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะนำเลขที่นะครับวิ่งหกนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยอาจารย์ทำไว้แล้วนะครับแต่สูตรหกอาจารย์ไม่รักยังไงครับคุณครับมันก็เลยต้องพลาดไปตามระเบียบนะครับทั้งๆที่คู่ของมันมีหกนะครับนี่เอาตัวไหนมาตั้งนะครับก็ออกตั้งแต่เก้าอะไรนะครับเก้าเก้าสามอ่าเก้าสามนะครับมันออกมาจากนี่เลยนะครับเนี่ยห้าเก้าสามใช่ไหมครับเนี่ยเราเอามาตั้งอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยคุณลองคิดสิครับเนี่ยมันเอาหก หกมาเป็นโค้ดนะครับมันก็วิ่งแบบนี้เลยนะครับจนมางวดที่แล้วมันเจ็ดใช่ไหมครับงวดที่ผ่านไปมันหกนะครับแล้วคู่วิ่งของมันนะครับหกมันมากับอะไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะหากระดาษขาวมาให้ชมนะครับสักใบหนึ่งนะครับเพราะเลขนะครับมันมันมันเรา เราตัวที่เราไม่รักนี่แหละครับมันจะออกตัวที่เราไม่รักค่ะอย่างนี้นะครับเราขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะครับงวดที่แล้วที่เราฟันผิดตัวไหนนะครับเราไปรักหนึ่งกับเจ็ดใช่ไหมครับแต่เลขมันก็ไหลยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับอ่าเราเราเลื่อนหกขึ้นไปนะครับคุณครับอ่าให้เห็นเลยนะครับว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับ เราจะได้นะครับพออาจารย์ถอดความเป็นจริงมาให้นะครับสองแปดใช่ไหมครับงวดที่แล้วนี่นะครับเนี่ยสองแปด สองแปดนะครับเนี่ยเราเอาเก้าเก้ามาใช่ไหมครับเก้าเก้ามานะครับเราไปเอาเจ็ดกับหนึ่งเอาหนึ่งวิ่งนะครับมันพลาดหนึ่งไม่มานะครับหนึ่งมันไปอยู่หลักแสนซะนะครับ ก็หนึ่งนะครับมันออกไปที่อะไรครับหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็หกศูนย์หกอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็จนปัญญานะครับเพราะหนึ่งมันเนี่ยถลายไปอยู่หลักแสนนะครับทั้งที่มันต้องออกแล้วมันอะไรครับเพราะเราวิ่งหกนะครับเมื่อหนึ่งเขาเอาไปไว้หลักแสนแล้วมันก็เหลือหกตัวนี้ใช่ไหมครับเหลือหกตัวนี้เราก็มาดูเลยนะคู่ออกมันยังไงนะครับเรายืดมาเลยนะครับสอง สามสี่อ่านะครับอ่าเราเรามาแค่ไหนครับเราเอามาห้าแค่นี้ใช่ไหมครับเนี่ยแปดเก้าศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับคุณครับอ่าเดี๋ยวปากกาตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับมันจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ มัน ไหลมายังไงนะครับเราวิ่งหกใช่ไหมครับเนี่ยเราวิ่งหกตัวนี้นะครับคุณครับถ้าเราเอาสูตรนี้มานะครับเราก็ มีโชคกันแล้วนะครับอาจารย์นี่ขออภัยเหลือเกินนะครับเย็นนี้ก็คงจะนอนไม่หลับอีกแล้วนะครับเพราะอยากจะทำบุญทำกุศลแต่แล้วมันก็ดูหกนะครับเนี่ยหกสองมันไม่ออกใช่ไหมครับมันมีหกแค่สองตัวอ่าเรามาดูนะครับว่าหกอะไรอีกนะครับ เจ็ด แปด เก้าศูนย์นี่นะครับเขาเขาหนีมาสุดท้ายตัวนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้อ่าดูนะครับเพราะปากกามันหมดหมึกเนี่ยนะครับ นี่นะครับมันเจ็ด แปด เก้าศูนย์นะครับ สามสี่ ห้าหกนี่นะครับคุณครับเนี่ยมันหนีมานี่เลยนะครับหนีมาที่ศูนย์หกตัวนี้เลยนะครับอ่าเราวิ่งหกใช่ไหมครับ เนี่ยเราวิ่งหกนะครับเขาออกไปที่อะไรครับหกศูนย์หกอาจารย์ก็อ่าจนปัญญาเลยนะครับเพราะมันเป็นเลขอ่ามันได้มาแบบนี้เลยนะครับคุณครับก็เห็นแบบนี้ไหมครับเนี่ยนี่นะครับ หกศูนย์นะครับเรามาตามกันเลยนะครับงวดนี้นะครับเราได้ตัวไหนนะครับอ้าวคุณครับเราดูดูเลขวิ่งของเราก่อนนะครับ ดูเลขวิ่งของเราก่อนเลยนะครับว่าเราได้ตัวไหนนะครับอ่าเดี๋ยวญาติเอาตัวนี้หกศูนย์นี้ออกไปนะครับให้ให้เห็นตัววิ่งเลยนะครับอ่าเราร้อยกันได้หกนะครับหก หกนะครับแล้วก็หกมาบวกนะครับเราได้อะไรครับ สองอ่านะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้าเนี่ยเราวิ่งที่ศูนย์นะครับงวดหน้าวิ่งที่ศูนย์นะครับนับเลยนะครับจากตัวนี้ตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดทีนี้ก็ตัวที่เก้าใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งสอง อ่านะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับก็เป็นอันว่าเราวิ่งที่ศูนย์นะครับงวดหน้า อ่ามันจะมาอีกหรือไม่นั่นนะครับคุณครับอาจารย์ก็นะครับถ้าหากว่าเลขเขาไม่ได้สัญจรนี่เราก็คงจะพอมีหวังบ้างนะครับพอมีหวังบ้างนะครับคุณครับ อาจารย์ก็เตือนอยู่แล้วนะครับว่าเลขนะครับแล้วเรามาดูคู่นะครับที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับที่มันได้หกศูนย์อ่านะครับแล้วเราจะเอาวิ่งนะครับหกศูนย์ศูนย์มันจะอยู่อีกหรือไม่นะครับก็มาดูเลยนะครับอ่านะครับเราวิ่งศูนย์ใช่ไหมครับเราก็มาตั้งเลยนะครับเราเลขล่างที่เพิ่งออกไปนะครับ อ่าเก้าสี่นะครับใช่ไหมครับอ่า เก้าสี่นะครับมันออกเก้าสี่นะครับเลขท้ายเราก็เอาเก้าเก้าเรามาเลยนะครับคุณครับเราวิ่งอะไรนะครับ ได้อะไรครับ แปดกับสามนี่นะครับนี่เกิดเลขเขาจะย้อนเราก็ระวังนะครับถ้าศูนย์ไม่มาระวังตัวนี้ด้วยนะครับคู่คู่ยังไม่ผิดเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับยังไม่ผิดเราเสียดายมากนะครับเราไปเอาเนี่ยหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้าอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เราวิ่งหนึ่งนะครับก็หนีไม่ได้เพราะเก้ากับหนึ่งทีนี้อ่าหนึ่งไม่มาหนึ่งไปอยู่หลักแสนเก้ามาก็มาล่างก็ออกเก้าสี่ไปเลยนะครับก็นะครับจำจำใจจำยอมนะครับ ก็มาดูตัวนี้เลยนะครับอะไรครับเนี่ย เก้า สี่อ่านะครับ ศูนย์ห้า หนึ่งหก สองเจ็ดเนี่ยมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับงวดนี้นะครับถ้าเลขศูนย์นะครับเรามาตามนัดนะครับเนี่ยถ้าเลขศูนย์เรามาตามนัดนะครับคุณครับเราก็จับตาได้เลยนะครับก็มีอยู่หางเดียวตัวนี้นะครับแล้วมันจะดึงกลุ่มไหมนะครับถ้าไม่ดึงกลุ่มนะครับเราก็เดี๋ยวจะต้องหาหาอีกตัวหนึ่งนะครับ หาอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าดึงกลุ่มก็เนี่ยเก้าศูนย์อ่าเก้าสี่หนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าดึงกลุ่มนะครับถ้าไม่ดึงกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดิ้นนะครับดิ้นให้สุดๆลิ้นอีกนะครับว่ามันจะมายังไงนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับศูนย์ของเราวิ่งตัวนี้นะครับมันยังไม่พลาดนี่นะครับก็เพราะมันยังเหลืออีกตั้งสองงวดนะครับงวดนี้ก็เพิ่งงวดที่แปดเองงวดที่เก้าเองนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้งวดนี้งวดที่เก้าแล้วนะครับเหลืออีกงวดเดียวนะครับก็ขอให้อยู่นะครับศูนย์ตัวนี้นะครับหลังจากที่เก้าของเรานะครับมันก็อยู่จริงๆนะครับแต่มันก็สุดปัญญานะครับที่เก้ามันเก้ากับหนึ่งนะครับหนึ่งก็มาแต่ไปอยู่ในหลักแสนซะนะครับคุณครับอ่าเก้าตัวนี้ก็ลงล่างไปเลยนะครับคุณครับเพราะมันเลขมันสับบนสับล่างอาจารย์ก็ จับจนเวียนหัวนะครับ ว่าเลขมันไม่ทราบว่าหกตัวนี้มันจะวิ่ง ที่จริงอาจารย์นะทำไว้เตรียมลงอยู่แล้วนะแต่ไม่สนใจนะไม่เอาดีกว่าหก หกมันมันมันน้อยนะเก้าเราวิ่งตั้งหลายสูตรชนตั้งสองสามสูตรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าสี่กับเก้าของเราในสูตรนี้นะครับสูตรตัวช่วย แล้วก็สูตรตัวนี้นะครับบางท่านใช้สูตรตัวนี้ท่านถูกแล้วนะครับท่านก็บอกว่าเมื่อสักครู่ถูกนะครับท่านก็บอกว่าได้นิดหน่อยเองไปมั่นใจไอ้เลขที่สรุปมากกว่านะครับก็เลยต้องนะครับอาจารย์ก็ขออภัยนะครับเพราะเราใครอาจารย์บอกแล้วนะครับเลขนะครับบางครั้งนะครับเราอาจจะจับผิดและเดินมาเยอะแล้วแต่มันแหม่เสียดายนะครับเก้านะครับท่านที่วิ่งนะครับท่านหัวเราะเลยนะครับท่านหัวเราะเลยนะครับที่นะครับเลขมันออกอ่าท้ายเก้าสี่อย่างนี้เลยนะครับ มันเอาอะไรครับข้างบนเราไปนะเขียนเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับข้างบนมันออกที่อะไรครับ อ่าหนึ่ง เก้าเก้าใช่ไหมครับอย่างนี้เลยนะครับแสนหมื่นพันแล้วก็หลัก อ่าร้อยหลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยนะออกไว้แบบนี้เลยนะครับเลขท้ายก็ออกไปที่เก้าสี่อย่างนี้เลยนะครับเลขสองตัวสามตัวอาจารย์ก็นะครับจดเอาไว้ยังอยู่อีกใบหนึ่งนะครับก็จำได้แค่นี้นะครับมันก็พลาดไปตามระเบียบนะครับแต่ยังไงท่านก็คงจะมีโชคนะครับ ก็ยังไงนะครับอาจารย์ก็ เอากำลังใจนะครับคุณครับถึงแม้ว่าจะยังไงเราก็ต้องสู้กันต่อนะครับสู้กันเลยนะครับว่ามันจะไปถึงไหนนะครับ มันอย่างครั้งบางบางทีเนี่ยเลขเราไม่ชอบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยวิ่งหกอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ทำไว้แล้วนะครับวิ่งหกนะครับมันก็มีนะครับก็หกศูนย์เลยนะครับเพราะคู่ของเขานะครับสี่ห้าหกก็ยังไม่พลาดนะครับสองสามสี่อ่านะครับมันก็พลาดไปนะครับก็คือไปล่างแล้วก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ออกในเก้าสี่ใช่ไหมครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่อ่าเก้าสองนะครับอ่าเราจะไปเน้นเก้าสอง เก้าสาม เก้าศูนย์กันมากกว่าเก้าสี่ใช่ไหมครับมันก็ออกตัวเก้าสี่นะครับก็ยังไงนะครับก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจากลาท่านเพียงแค่นี้นะครับก็ขอ อภัยกับท่านด้วยนะครับที่เลขสรุปของเรามันพลาดนะครับเพราะหนึ่งไปอยู่ในหลักแสนซะนะครับสวัสดีขอบคุณครับ